สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะ วันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนในเดือน มกราคมนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการประกอบอาชีพอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิชาการงานอาชีพนะ ส่วนของ วันนี้เรามาเรียนของคุณธรรมในการประกอบอาชีพ นะ เมื่อ สักครู่นี้ใครที่ดูคลิปแรกแล้วก็จะเป็นคลิปของ พ่อค้าทุเรียนใช่ไหมคะพ่อค้าทุเรียนเนี่ยเป็นไงโกงตาชั่งด้วยการเอา สปริง นะเอา เอ็นไปดึง ตาชั่งสปริงใช่ไหมคะ เพื่อจะทำให้เหมือนกับว่าทุเรียนเนี่ยมีน้ำหนัก สูงขึ้นนะก็คือจะได้เงินเยอะๆว่างั้นเถอะนะนี่เป็นกลโกงนะเราก็จะเห็นผลลัพธ์ ของการประกอบอาชีพที่ ไม่ซื่อสัตย์แบบเนี้ย ก็คือสุดท้ายเขาก็โดน ตำรวจจับ นะคะสุดท้ายเขาก็โดนตำรวจจับโดน กฎหมาย มีกฎหมายประเทศไทยก็มีกฎหมายในการลงโทษคนที่กระทำผิด นะไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่ว่ามันผิดระเบียบผิดกฎหมายก็จะได้ต้องรับโทษอันนี้คือ ตัวอย่างที่ครูยกมาซึ่ง จริงๆแล้วก็มีอีกหลาย ตัวอย่างนะคะที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ที่คนทำอาชีพแล้วไม่มีคุณธรรมนะคะอ่ะทีนี้เราก็ <coughs> มาดูความหมาย ของ คุณธรรม และจริยธรรมกันบ้างนะคุณธรรม หมายถึงคุณงามความดีที่ทำแล้วมีความถูกต้อง ซึ่งบุคคลผู้นั้นเนี่ยควรจะยึดหลักเอาไว้ ทำจนเป็นนิสัย ให้เป็นพฤติกรรมที่ดีงามแก่สังคมเป็นประโยชน์มีหลักศีลธรรมศาสนามีหลักศาสนาเข้ามา ยึดเหนี่ยวมีค่านิยมประเพณีถูกต้องตามหลักประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะแล้วก็ถูกกฎหมาย นะ แล้วก็หมายถึง จรรยาบรรณวิชาชีพด้วย คำว่าจรรยาบรรณวิชาชีพคือ ในอนาคตข้างหน้าถ้าเธอ จะต้องประกอบอาชีพบางอาชีพ จะต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเหมือนกับ ข้อปฏิบัติ ข้อแนะนำ แล้วต้องปฏิบัติของอาชีพนั้นๆเช่น เป็นครูเป็นอาจารย์ต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นหมอก็ต้องมี จรรยาบรรณวิชาชีพหมอซึ่งต้องสอบ เลยนะคะตำรวจก็ต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพนะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ กฎระเบียบในการควบคุม บุคคลที่ประกอบอาชีพนั้นให้มี ระเบียบวินัยนะคะ นี่คือความหมายของคุณธรรม คุณธรรมเนี่ยจะทำจนเป็นนิสัย นะคะ ต่อไปจริยธรรม จริยธรรมคือการประพฤติ ตนให้เกิดคุณธรรมนะคะ มีกฎเกณฑ์ มีความประพฤติปฏิบัติที่ดีงามในสังคม แล้วก็ทำจนชิน ทำจนเกิดความแบบเขาเรียกอะไร เวลาที่เรารู้สึกว่าเราทำความดีแล้วเรารู้สึกว่า เราภูมิใจ นั่นแหละ แปลว่าเราเป็นคนที่มีจริยธรรมนะคะ เอาความรู้ เอากฎระเบียบต่างๆเนี่ยมาใช้ให้เป็นแบบเป็นธรรมชาติเลย นะ อันนี้เรียกว่าคนที่มีจริยธรรม นะ โดยความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม ดีอย่างไร คุณธรรมก็เป็นสำนึกภายในบุคคล ที่ทำให้เกิดประโยชน์นะ ไม่ใช่แค่ตัวเองก็เกิดประโยชน์กับสังคมกับประเทศชาติกับ บ้านเมืองกับชุมชนด้วยนะคะ มันก็มีความสำคัญกับ ตัวเรา เช่นจะทำให้เราเนี่ย ดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นสงบสุข นะ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหลบซ่อนใช่ไหม ชีวิตที่สงบสุขไม่ต้องคอยหนีใครไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆนะไม่ต้องระแวงระวังสมมุติถ้าเรา เป็นคนส่งยาเสพติดเป็นเอเย่นเนี่ย ขายยาเสพติด เราจะต้องหลบหลบซ่อนๆ เพื่อให้พ้นจาก ตำรวจกฎหมายบ้านเมืองใช่ไหมคะจะทำอะไรก็ ผวาไปหมดนะบางทีนอนอยู่ที่บ้าน มีตำรวจบุกมาค้นบ้านก็มีนะคะนอกจากที่จะทำให้ ครอบครัว ตัวเราสงบสุขแล้ว ครอบครัวเราก็จะสงบสุขด้วยใครที่ สมมุติว่าโดนจับ นะคนที่ จะต้องเดือดร้อนไม่ใช่แค่เรา นะคะไม่ใช่แค่เราก็จะมี ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติที่จะต้องเดือดร้อน ตามกันมาด้วย นะแล้วข้อที่สองก็คือจะทำให้เราเป็นบุคคลที่มีสตินะในการมีสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ใคร ก็ตาม นะคะ เราอยู่ในสังคมโดยเฉพาะ ยุคสมัยแบบนี้ ช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนแปลงแบบนี้ การมีสติ ตั้งมั่นเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมีนะต่อไปก็เป็นการสร้างความมีระเบียบวินัยมีระเบียบวินัยก็ ทำให้โลกนี้มันไม่วุ่นวายนั่นเอง ถ้าเรามีระเบียบวินัยโลกนี้จะไม่วุ่นวายจะไม่มีการทะเลาะกัน นะ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้ความสามารถแล้วก็เอามาคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าได้นะคะนี่คือประโยชน์ของ ความสำคัญของคุณธรรมและก็จริยธรรม ต่อไปเรามาดูคุณธรรมที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพกันบ้างคุณธรรมที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพเนี่ย เราประกอบอาชีพเนี่ย เพื่อให้ได้ผลผลิตแล้วก็มีรายได้แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหมคะ ทำให้ผู้อื่นเนี่ยไม่เดือดร้อนแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่คุณต้องทำอาชีพที่ เขาเรียกว่าไม่ ทำให้สังคมเดือดร้อน นะคะเพื่ออะไรเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไง เราต้องมีศักดิ์ศรีนะเป็นคนต้องมีศักดิ์ศรีนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่ทุกอาชีพมีศักดิ์ศรีมีความสำคัญเท่าเทียมกันยกตัวอย่างเช่น คุณหมอ อาชีพที่นักเรียนทุกคนคิดว่ามันสูงส่งเหลือเกิน แต่ คุณหมอก็ยังต้องพึ่งพาอาชีพอะไร แม่ค้าขายข้าวตามสั่ง ใช่ไหมแม่ค้าขายอาหาร นะหมอก็ต้องพึ่งพาเพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณหมอก็ต้องทานข้าวคุณหมอก็ต้องหิวนะแต่แม่ค้าขายกับข้าวขายอาหารก็จะต้องพึ่งพา คุณหมอเช่นเดียวกันเมื่อวันใดวันหนึ่งที่เขาป่วยไข้เจ็บป่วยใช่ไหมคะอันนี้คือการพึ่งพาซึ่งกันและกันแม้แต่คนเก็บขยะ คนที่ทำอาชีพเก็บขยะเป็นอาชีพที่ไม่ได้ คดโกงไม่ได้เบียดเบียนใครแถมยังเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือสังคมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราไม่ควรจะไปดูถูก นะคะคนที่ทำอาชีพ แบบที่เราคิดว่า ไม่ค่อยมี คุณค่าแต่จริงๆแล้วเขามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันทุกคนนะคนที่ ทำงานเก็บขยะเขาได้สร้างประโยชน์ให้กับเรานะคะถ้าเขาไม่มาเก็บขยะสักอาทิตย์หนึ่ง หน้าบ้านเราจะเหม็นละ เราจะเดือดร้อนละขยะบ้านเราเต็มในบ้านเราก็จะเหม็น แมลงวัน หนอนเต็มไปหมดนะถ้าไม่ได้ท่านพวกนี้ ครอบครัวบ้านของเราก็จะสกปรกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น อาชีพแม้แต่อาชีพเก็บขยะก็มีความสำคัญ นะเราไม่ควรดูถูกอาชีพคนอื่น ที่เขาทำแล้ว เกิดประโยชน์ นะคะอ่ะต่อไปคุณธรรมพื้นฐานที่ทุกคนควรจะมีนะวันนี้ก็มีด้วยกัน7ข้อคุณธรรมพื้นฐานที่พวกเราทุกคน หรือว่าคนที่ประกอบอาชีพควรจะมีนะพื้นฐานง่ายๆก่อนเลยนะแค่7ข้อก่อน1คือความซื่อสัตย์ นะความซื่อสัตย์ การประพฤติตน และจิตใจเนี่ย ไม่คิดทรยศไม่คดไม่โกง ไม่หลอกลวงผู้อื่น นะเช่นพ่อค้าทุเรียนที่เราดูคลิปไปเนี่ย นั่นน่ะคดโกงของแท้เลย นะคะคดโกงของแท้เมื่อ เดือนก่อนนู้นคุณครูไป ซื้อ มะนาว ที่ ตลาดแห่งหนึ่ง นะคะ แถวแถวนครปฐม นะ ปรากฏว่ามะนาวร้านนี้ ขายถูกกว่าร้านอื่นๆเลย นะเดินเดินมาเอากิโลละ40 บาท40 บาทเกือบทุกร้านเลยมาเจอร้านนี้อุ้ยกิโลละ35 บาท ของถูกครูก็เลย อ่ะจัดซะหน่อยหยิบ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 อ่ะหยิบได้ประมาณ1 กิโลครูก็ไปให้เขาชั่ง แม่ค้าเนี่ยเขาก็จะอยู่หลังตาชั่งแล้วก็มีอะไรบังๆอยู่เต็มไปหมดเลย นะเสร็จแล้วเขาก็แบบ เอามะนาวครูไปชั่งแล้วเขาก็ ทำอะไรอยู่ไม่รู้ข้างหลัง นะเสร็จแล้วครูก็จ่ายตังค์ เขาส่งมะนาวให้ครูแล้วก็บอกอุ้ยแถมด้วย1 ลูก นะแล้วครูก็จ่ายเงินแล้วก็กลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่า มะนาวที่ครูเลือกไว้ ไม่ได้มาเลยสักลูกหนึ่งครูกลับได้มะนาวลูกสีเหลืองๆกลับมานะเป็นมะนาวเก่ามะนาวที่ใกล้จะเน่าแล้วนะคะ เขา เอาไปเปลี่ยนตอนที่เขาเอาไปชั่งเขาเปลี่ยนมะนาวครู นะตอนที่อยู่หน้าร้านเขามะนาวสวยๆแต่งให้ แต่พอเสร็จแล้ว เอาไปชั่งเขาเปลี่ยนมะนาวถุงใหม่ให้ครู นะแล้วก็แกล้งบอกว่าแถมด้วยนะ แม่ค้าคนนี้ก็จะไม่ได้ ครูเป็นลูกค้าอีกนะปรากฏว่ามาคุยกันไปคุยมาญาติครูก็ซื้อร้านนี้เหมือนกัน ได้สีเหลืองๆเหมือนกันอีกโอ้แปลว่าเราโดนโกงเขาแล้วแม่ค้าคนนี้ไม่มีความซื่อสัตย์นะคะก็จะจดจำเขาไว้ ต่อไปคุณธรรมข้อที่2นะคะที่เราควรจะ มีในการประกอบอาชีพก็คือขยันอดทน งานหนักไม่เคยฆ่าคนนักเรียน ทำงานขยันขันแข็งไม่เปราะปะละเลยใช่ไหมคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะแล้วก็ ตั้งใจทำงานนั่นเองนะเมื่อมีคนมอบหมายให้เราทำงานเนี่ยอนาคตเราจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือจะเป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้อง ขยันแล้วก็อดทนนะคะมันก็จะไปถึงความสำเร็จ ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ได้อย่างแน่นอน ต่อไปข้อที่3ความยุติธรรมนะการไม่เอ็นเอียงเข้าข้างคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะจะต้องมีความยุติธรรม ในอนาคตข้างหน้าเกิดเราต้องเป็นหัวหน้างานเป็นผู้พาคน มีลูกน้องในการดูแลเนี่ยเราจะต้องมีความยุติธรรม นะคะไม่แบบรักคนใดคนหนึ่งมากกว่ากัน นะคะต้องรู้จักความเสมอภาค ให้โอกาสแล้วก็รับฟังความคิดเห็น ของคนอื่นอยู่เสมอนะคะต่อไปข้อที่4ความรับผิดชอบความรับผิดชอบนี่คือ พื้นฐานง่ายๆเลย ที่เราต้องมีรับผิดชอบความรับผิดชอบนี่ไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบต่อ ลูกค้ารับผิดชอบต่อผู้บริโภครับผิดชอบสิ่งแวดล้อมรับผิดชอบสังคม นะเช่น โรงงานเนี่ยที่ทำน้ำเน่า โรงงานที่ปล่อยน้ำเสียออกมาในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเพราะ ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองเนี่ยเขาเดือดร้อน บริษัทที่ปล่อยน้ำเสียมาก็ต้องมีความรับผิดชอบในการแก้ไข ปัญหา นะคะแบบนี้เขาเรียกว่าความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งง่ายๆความรับผิดชอบที่เป็นพื้นฐานของ คนทำงานเลยก็คือการทำงานให้ตรงเวลาการเข้างานการ เลิกงานให้ตรงเวลานั่นคือความรับผิดชอบนะคะที่เขาสามารถเอามาเป็น ข้อแม้ในการตัดสิน ตัวเราได้นะคะ ต่อไปข้อที่5ความเพียรความเพียรนี่อยู่ใน หนึ่งข้อที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านได้สอนไว้ให้คนเรามีความเพียร นะคะการทำความเพียรการมีความเพียรเนี่ยพยายามทำสิ่งใดทำอาชีพ ให้สำเร็จลุล่วงเนี่ยมันก็จะนำพาไปถึงความสำเร็จนะความเพียรนี่เป็นคำที่ดีมากๆนะคะ ต่อไปข้อที่6มีความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์เกิด ได้อย่างสม่ำเสมอการเป็นคนช่างคิดเนี่ย ช่างจดช่างจำเนี่ยจะนำไปสู่ประสบการณ์ที่ดีๆนะคะมันจะไปสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเราแล้วก็จะทำให้เรามีผลงานที่ดีที่เด่นกว่า คนอื่นๆ แล้วก็ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองในอาชีพ นะคะข้อสุดท้ายข้อ7สุภาพอ่อนน้อม นะคะสุภาพอ่อนน้อมรู้กาลเทศะรู้ผู้ใหญ่รู้เด็ก รู้ผู้บังคับบัญชาเคารพนับถือ นะคะไม่ก้าวร้าว พูดจาไพเราะ ท่าทางสุภาพแต่งกายให้เหมาะสม นะคะวางตัวให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าโอ้เมาไปเลยเมาไปกินเหล้าเสร็จเข้าทำงานเลยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะแล้วก็จะเกิด มารยาทที่ไม่ดีต่อทุกๆคนที่ทำงานร่วมกับเรา นี่ก็เป็น คุณธรรมพื้นฐาน7ข้อที่พวกเรา ในอนาคตจะไปประกอบอาชีพเนี่ย ควรจะมีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้ทำ1แผ่นนะคะ มีใบงานให้1แผ่นนักเรียนทำส่ง จะทำในโทรศัพท์ก็ได้ หรือจะทำใน กระดาษสมุด หรือจะทำแล้วถ่ายรูปปริ้นและถ่ายรูปส่งก็ได้ แต่ต้องส่งทุกคน นะคะ สำหรับวันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ